สวัสดีครับผม Teepafit นะครับผมช่วงนี้เนี่ยยิมก็ปิดกันเยอะนะครับผมเราก็เลยต้องออกกำลังกายที่บ้านกันนะครับก็เป็น Fit from Home นะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเสนอ2ท่าหลักๆนะครับผมที่เอาไว้ออกกำลังกายที่บ้านกันไว้ burn ทั้งร่างกายนะครับผมท่าแรกชื่อท่าว่า Burpee นะครับผม Burpee เนี่ยที่มันขายในเซเว่นใช่ปะ
ไม่ใช่
<laughs> นั่นมัน Slurpee โอเคครับ ท่า Burpee เนี่ยทำยังไงเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมหรือว่าเรียกง่ายๆว่าท่าพุ่งหลังนะครับผมใครที่เรียนแบบนสทจะเจอกันบ่อยๆครับพุ่งหลัง มาเริ่มกันเลยดีกว่ามา โอเคครับผม ท่า Burpee นะครับเป็นท่าที่ได้ออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายเลยครับแถมได้ burn แคลอรี่แบบสุดๆเลยครับผมตรงนี้เนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าท่า Burpee เนี่ยเราเริ่มต้นด้วยการยืน ห่าง ระดับหัวไหล่นะครับผมแล้วก็ squat ลงไปนะครับ squat ลงไปปุ๊บ เราก็จะเปลี่ยนเป็น เหมือนท่าเตรียมวิดพื้นโดยการขาเนี่ยพุ่งไปข้างหลังนะครับปุ๊บ แล้วก็วิดพื้นใครที่สามารถวิดพื้นลงไปได้ก็วิดพื้นลงไปนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เอาขาพุ่งกลับมาปุ๊บ ยืนขึ้นแล้วก็กระโดดนะครับผม เนี่ยเป็น หนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่ง rep หรือว่า1ครั้งของท่า Burpee นะครับก็คือเราจะทำประมาณ4เซตประมาณ 10-15 ครั้งต่อเซตนะครับผมพักระหว่างเซตก็ประมาณ2นาทีนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมก็จะทำประมาณ 10-15 ครั้งให้เพื่อนๆดูนะครับผมเป็นตัวอย่างนะครับผม
โอเค เริ่มกัน
เนี่ย คือ1เซต ของท่า Burpee นะครับผม แค่นี้ผมก็จะหน้ามืดเป็นลมแล้ว เรา คิดว่าพักประมาณ 2-3 นาที หรือ4นาที เอาที่ไหวนะครับผม โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องฝืนตัวเองนะครับเพราะว่า ท่านี้ โคตรเหนื่อยเลย ครับผม ก็จะเป็น ท่าแรกของ ที่ผมแนะนำที่ออกกำลังกายที่บ้านนะครับผม ได้เพิ่มสมรรถภาพกล้ามเนื้อได้เพิ่มมวลกล้ามเนื้อเป็น bodyweight นะครับผม จัดไปครับ ไปพักแป๊บนึง โอเคครับหลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากท่า burpee มานะครับผม ท่าที่2ที่ผมจะแนะนำคือท่า planking นะครับผมท่า planking เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนง่ายนะครับแต่จริงๆเนี่ยอาจจะยากนะครับผมในส่วนตรงนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ยังเหนื่อยไม่หายเลยจาก burpee โอเคครับ ท่านี้เนี่ยก็จะเป็น elbow plank นะครับผม elbow plank เนี่ยก็จะเริ่มด้วยการเอาข้อศอก วางลงไปนะครับผม วางลงไปแล้วก็ เหยียดขาตรงไปทำเหมือนท่าวิดพื้นนะครับผมแล้วก็
Okay.
หลังเนี่ยระดับคอหลัง หรือว่าขาเนี่ยเป็นแนวเส้นตรงนะครับผม ตรงข้อศอกเนี่ย เป็นแนวตรงกับหัวไหล่นะครับผมแล้วเราก็ทำไป ประมาณ 30-60 วินาทีนะครับผม โอเคแล้วก็ จะมาเริ่มกันเลยนะครับผม ผมทำสัก 60 วินะครับผมถ้าเกิดใครทำไม่ไหวเนี่ยก็ประมาณ 30 วิก็ ใครที่เริ่มต้นก็ 30 วิก็ได้นะครับผม เอาเท่าที่ตัวเองไหวนะครับ โอเคครับ1 นาทีครับผม ก็พักอาจจะพักประมาณ 1-2 นาทีนะครับผมแล้วก็เริ่มใหม่นะครับก็ทำประมาณ4เซตนะครับผม ครับทั้งท่า burpee แล้วก็ท่า planking เนี่ยก็จะเป็น2ท่าที่ ได้โดยรวมของร่างกายนะครับผมเป็นการ burn แคลอรี่อย่างดีเลยครับ ไว้ยังไงเดี๋ยวผมมีท่าใหม่ๆที่ออกกำลังกายในบ้านเนี่ยผมก็จะมาบอกเพื่อนๆนะครับผมให้แบบว่าเพื่อนๆจะได้ใช้ประโยชน์ในการ Fit from home นะครับผมช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมก็ออกไปไหนก็ใส่แมสพกแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับอย่าลืมนะครับใครไม่ฟิต Teepafit นะครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมใน Teepafit Official นะครับผมยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย